สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็มา เจอกันอีกหนึ่งคำถามนะครับ อันนี้เป็นคำถามที่ inbox เข้ามาถามเหมือนกันนะครับ จาก น่าจะเป็น คุณพี่คนหนึ่งแล้วกัน นะครับ เขา ก็ inbox มาถามเหมือนประมาณว่า แต่งงานมากับสามีเนี่ยนะฮะแต่ว่า แล้วก็ย้ายออกมาอยู่ด้วยกัน แล้วก็ปรากฏว่าแม่ยายเนี่ย เหมือนห่วงลูกชายมากนะครับ โทรหา คือเขาจะรู้ว่าช่วงไหนที่ไปทำงานก็ไม่ได้โทรนะครับ แต่ว่าช่วงเวลาที่อยู่บ้านกัน2คนเนี่ยกลับมาอยู่กัน2คนเนี่ยตอนช่วงเย็นๆเนี่ยแม่ยายเนี่ยจะโทรไม่ใช่แม่ยายสิ แม่ของสามีเนี่ย เขาจะโทรมาหาลูกชายตลอดจน ชีวิตครอบครัวเนี่ยแทบจะอยู่ด้วยกันลำบากเลยก็คือเดี๋ยวโทร2ชั่วโมง3ชั่วโมงโทรทีนึงอะไรประมาณเนี้ยนะครับ ก็คือเหมือน ปรับทุกข์กันนะว่าทำไมแบบ ห่วงลูกชายอะไรประมาณเนี้ยนะครับ จะไปเที่ยวไหนก็ไม่ได้ จะ ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน2คนส่วนตัวก็ไม่ได้อย่างบางทีไปเดินห้างอย่างเงี้ยเดี๋ยวแม่สามีก็โทรมาอีกโทรมาอะไรประมาณเนี้ยนะครับเขาก็เลย มา inbox มาถามดูหน่อยนะครับว่า เป็นยังไงสถานการณ์เนี่ยเป็นยังไงทีนี้นะครับ ก็จะมาดูกันนะครับ ตอนนี้นะครับขอบอกเลยว่าคุณพี่ผู้หญิงคนนี้เนี่ยนะครับค่อนข้างรู้สึกที่จะ เหมือน มีหนามทิ่มแทงใจนะครับเจ็บปวดรวดร้าวทำไม แต่งงานกันแล้วเนี่ย ฉันถึงไม่มีชีวิต ครอบครัวที่สมบูรณ์แบบฉันถึงไม่มีครอบครัวเหมือนคนอื่นเขาทั้งที่ก่อนหน้านี้แค่ตอนคบกันเฉยๆเนี่ยก็มันยังไม่เห็นเป็นอะไรไม่เห็นเป็นขนาดนี้ นะครับแต่พอแต่งงานมีครอบครัวย้ายมาอยู่ด้วยกันแล้วเนี่ย ทำไมมารู้สึกเหมือน มีปัญหาทิ่มแทงใจตลอดเลย นะครับ เหมือนคนอกหักเลยอยู่ด้วยกันก็ไม่มีความสุข นะครับอยู่ด้วยกันก็ไม่มีความสุขเจ็บปวดใจมากเลยนะครับทีนี้ก็เลยมาถามว่า ของคุณแม่เนี่ย ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ได้เนี่ยเหตุการณ์มันถึงเป็นแบบนี้ได้นะครับ ตรงนี้ก็ขอตอบว่า ตอนนี้นะครับอาจจะ คุณลองนึกดูนะคนแก่เนี่ย ก็เหมือนเด็กนะครับตอนนี้เนี่ยก็เหมือนเด็ก เขาฟูมฟักทนุถนอมเลี้ยง พี่ผู้ชายเขาเรียกว่าอย่างนี้แล้วกันพี่ผู้ชายคนนี้มานะตั้งแต่เด็ก จนโตนะครับ ไม่ ก็คือไม่อย่างมันเหมือนแม่เลี้ยงลูกอะฟูมฟักทนุถนอมเลี้ยงลูกจนโตมาเนี่ยนะครับ แล้วก็วันหนึ่งเนี่ยที่ลูกต้องแต่งงานไปเนี่ยเขารู้สึกเหมือนกับว่านะครับลูกชายของเขาเนี่ย นะครับคือแม่ด้วยความเป็นแม่ยังไงเนี่ย ก็มองลูกเป็นเด็กเสมอ ขอแนะนำคุณพี่คนนี้นะครับว่า แม่เนี่ยยังไงก็มองว่าลูกเป็นเด็กเสมอ การที่ลูกแต่งงานออกไปอยู่กับภรรยาเนี่ย ไปสร้างครอบครัวใหม่ก็จริงไปมีครอบครัวใหม่ก็จริงเป็นหลักเป็นฐานก็จริงแต่ว่าในมุมมองของเขาเนี่ย คุณลองคิดดูในมุมของคนที่เป็นแม่เป็นลูกอยู่ด้วยกันมา อาจจะ40 30 40 ปีเนี่ยลูกเนี่ยอย่างเก่งก็คือไปทำงาน กลับมาทำงานเช้าเย็นกลับมาทำงานเช้าเย็นกลับมาอาจจะไปสัมมนา5วัน10วัน15วันหายไปยังไงก็คือกลับมาสู่อ้อมอกอ้อมใจของคนเป็นแม่ นะครับแต่วันหนึ่งเนี่ยที่เขา คือลูกเนี่ยต้องแต่งงานออกไปนั่นคือการไปสร้างครอบครัวใหม่มุมมองเขาเนี่ยของคนแก่เนี่ยก็อาจจะมองว่า ตรงนี้เนี่ย เป็นการที่เหมือนกับจะต้องสูญเสียลูกไปละเพราะว่ายังไงซะถ้าลูกไปมีครอบครัวใหม่เนี่ยความรักความผูกพันที่ลูกเนี่ยเคยมีต่อแม่นะของแม่เนี่ยไม่เคยเปลี่ยนแปลงนะครับ มีการตีกรอบความรักความหวังดีสีขาวที่ถักทอเป็นสายใยเหมือนเส้นตะข่ายเนี่ย ของแม่เนี่ยมอบให้ลูกเนี่ยไม่เคยเปลี่ยนแปลง มีแต่จะเพิ่มเติมขึ้นด้วยซ้ำ นะฮะแต่ลูกที่แต่งงานออกไปเนี่ยมุมมองเขาก็อาจจะมองว่า จะต้องแบ่งปันความรัก ความหวังดีความที่เคยมีให้แม่ต่างๆนานาเนี่ย จะต้องแบ่งไปให้กับภรรยาแบ่งไปให้กับครอบครัวของเขาซึ่งวันหนึ่งลูกชายของเขาเนี่ยก็ต้องมีลูกออกมาเช่นเดียวกัน มุมมองแม่เนี่ยก็อาจจะมองว่า ความรักที่เขาเคยได้เนี่ย ที่คุณแม่เนี่ยเคยได้เนี่ยก็อาจจะต้องถูกแบ่งถูกย่อยออกไปทำให้มันก็เหมือนคนแก่อยู่บ้านนะครับต่อให้มีคุณพ่ออยู่ด้วยหรืออาจจะมีลูกๆคนอื่นอยู่ด้วยเนี่ยแม่ก็คือแม่ยังไงเขาก็เหมือนกับว่า มีความเหงานะครับพยายามจะฉุดดึง ฉุดรั้งลูกไว้ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ นะครับ ถึงแม้ว่า ลูกเนี่ยจะต้องแต่งงานออกไปแล้วก็ตามนะครับ ถามว่าตอนนี้เนี่ยคุณแม่เนี่ย รู้สึกนะครับ เหงา เปล่าเปลี่ยว ลูกที่เคยอยู่ด้วยกัน ลูกที่เคยกลับบ้านมาเจอกันทุกเย็น วันหนึ่งต้องแต่งงานแยกครอบครัวออกไป นะครับ ก็เหมือนกับคนแก่ที่อยู่บ้านนะครับ ถึงจะมีลูกๆหลานๆคนอื่นอยู่ด้วยแต่ยังไงมันก็เหมือนเหงา มันเหมือนคุณเนี่ยตัวคุณเองเนี่ยคุณพี่คนนี้นะครับที่เป็นภรรยาเนี่ย คุณอยู่กับสามีสมมุติว่าคุณอยู่กับสามี 3-4 ปีวันหนึ่งที่ขาดเขาไปเนี่ยความรู้สึกช่วงแรกๆเนี่ย มันก็จะมีความรู้สึกแบบนี้เข้ามาเช่นกันอาจจะไม่ถึงขั้นของคุณพี่คนนี้แต่อันนี้คือเปรียบเทียบนะหมายถึงว่าอาจจะเป็นของคนอื่นๆที่คุณคบกับแฟนคุณมาเนี่ย 3-4 ปีเนี่ยวันหนึ่งที่ต้องเลิกกันไปเนี่ยช่วงแรกๆหัวใจคุณก็จะเป็นอย่างนี้แหละ มันจะรู้สึกมันเหงา นะครับมันเคยมีอ่ะ แต่วันหนึ่งมันต้องไม่มีอ่ะแล้ว คุณเนี่ย อยู่กับอะไรอ่ะ อันนี้ผมไม่ทราบนะปัญหาครอบครัวตรงนี้เขาไม่ได้เล่าให้ฟังก่อนว่า คือพ่อสามียังอยู่หรือเปล่าหรือเสียไปแล้ว นะครับหรือว่าอาจจะยังอยู่นะครับ แล้วคุณแม่เนี่ยอยู่บ้านคนเดียวหรือเปล่าคือแต่เดิมอ่ะคุณแม่สามีอาจจะอยู่กับแค่สามีเขาคุณพี่สามีเขาเนี่ยแค่2คนนะครับ หรือเปล่าหรืออาจจะมีลูกๆหลานๆคนอื่นอยู่ด้วย อันนี้ผมไม่ทราบนะคุณพี่เขาไม่ได้ถามเข้ามา ไม่ได้พูดให้ฟัง เนี่ยมันหมายถึงความเหงาความเปล่าเปลี่ยว ซึ่งตอนนี้ แกอาจจะอยู่กับแค่ เนี่ย สัตว์เลี้ยงหรืออาจจะคนใช้ในบ้านหรืออาจจะใครแค่2คนในบ้านเนี่ยมันก็รู้สึกเหงาอะ จากที่แต่เดิมเคยมีอะ ตอนนี้ก็ไม่มี นะครับ แต่ไม่ใช่ว่าคุณแม่แกไม่ทำอะไรเลยนะ แกเข้าใจวัฏจักร นะครับแกเข้าใจวัฏจักรแกเข้าใจความเป็นไปของมนุษย์ แกเข้าใจ โลกนะไม่ใช่ว่าแกไม่เข้าใจเพราะว่าตอนนี้ถามว่าอะไรแกก็พยายามที่จะอดทน ทำใจยอมรับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นอยู่เพราะว่าคนเราเนี่ย แกก็เข้าใจว่าลูกชายแกเนี่ยวันหนึ่งเนี่ย ก็ต้องแต่งงานออกไปมีครอบครัวเป็นของตัวเอง แกก็พยายามทำใจตรงนี้อยู่พยายามอดทนอดกลั้น เนี่ยนะครับความสองจิตสองใจเนี่ย พยายามสงบจิตสงบใจอยู่เอาธรรมะเข้าช่วย นะครับ วันหนึ่งเนี่ย แสงสว่างจะเกิดกับคุณพี่คนนี้แน่นอนนะครับคุณพี่ภรรยาเนี่ยเพราะว่าคุณแม่เนี่ยแกไม่ใช่ว่าแกเป็นคนแก่ที่ดื้อรั้นนะไม่ใช่ว่าแกเป็นคนแก่ที่ดื้อรั้นว่า แกจะ ไม่ได้ฉันจะพยายามดึงลูกฉันกลับอย่างเดียวอันนี้ก็ไม่ใช่เพราะแกเนี่ยภาพเนี่ยบอกนะครับว่าแกพยายามอดทนอดกลั้นอยู่แล้วก็พยายามทำใจ คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนอาจจะไม่ถึงขั้นนั่งสมาธิอะนะแต่ว่าก็พยายามทำใจยอมรับคืออาจจะต้องใช้เวลาหน่อย อาจจะต้องใช้เวลาหน่อยคุณดูสิตรงนี้มันคือกลางคืนมันอาจจะต้องใช้เวลาหน่อยจนกว่าจะถึงกลางวัน ซึ่งอาจจะใช้เวลาเท่าไหร่อันนี้ผมไม่ทราบนะระหว่างครอบครัวคุณพี่เนี่ยอาจจะเป็น 2-3 เดือนหรืออาจจะเป็นปีเราก็ไม่รู้นะคุณแม่แกก็จะยอมรับได้ในตรงนี้ว่า คือแกก็จะค่อยๆปล่อยมือลูกชายแกนะครับจะค่อยๆปล่อยมือลูกชายแกออกไปก็คือตอนนี้ก็พยายามทำใจยอมรับแหละว่ามันเป็นวัฏจักรเป็นกลไกของโลกที่เมื่อผู้ชายผู้หญิงแต่งงานไปเขาก็จะไปสร้างครอบครัวใหม่เขาก็จะไปมีครอบครัวใหม่ ประมาณนั้นนะครับ ทีนี้ ผมจะขอ เปิดคำแนะนำ อีกหนึ่งใบให้กับพี่ผู้หญิงคนนี้แล้วกัน ว่า คุณพี่คุณหญิงคนนี้ตอนนี้ ควรจะดำเนินการ ควรจะไปทางไหนต่อในเมื่อรู้ตรงนี้แล้วรู้แบบนี้แล้วว่าคุณแม่แกเนี่ยไม่ได้นิ่งนอนใจนะ พยายามเข้าใจโลกพยายามทำความเข้าใจโลกอยู่ และ นะครับ ไพ่ใบนี้ นะครับ การแต่งงาน คุณพี่แกแต่งงานไปแล้วภาพใบนี้บ่งบอกว่าเพชรสุกสว่างเลยครับ แหวนทอง นะครับ ถ้าคุณแม่แกใช้เวลาทำใจตรงนี้ได้แล้วชีวิต หลังแต่งงานของคุณพี่เนี่ยซึ่งอาจจะต้องรอหน่อย สุขสว่างสุขใสแน่นอนครับ